สวัสดีครับ
ครับ
มา ขอบ่าวกรกับบ่าวกรพาลุย channel ครับ
เดี๋ยวบอกกอบเก่าพี่น้อง นี่
ครับ <coughs> บรรยากาศหนาวๆเย็นๆมื้อนี้มาพ้อกันแบบข้างเตาไปเลย
เตาฮ้อน
อุ่นๆร้อนๆไปเลยมื้อนี้ ใส่กับสามชั้นย่างสามชั้นแน่เนาะซื้อสามชั้นมาเป็นแบบนี้นะครับโอ้ หูแน่หน้ากากแน่ลิ้นแน่
โอ้ลิ้น
หมูหมัก แซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ อากาศหนาวๆเนาะใส่กับผักโอ้เบิ่งถาดผักรส ถ่ายอย่างไรเนี่ยครับมาแซ่บๆนำกันพี่น้องตอนนี้ ลุยกันเหมือนเดิมแล้วครับ กดไลค์กดแชร์
กดติดตามช่วยกันพี่น้องเอ้ย
ติดตามซอยติดตามซอยคอมเมนต์มาด้วยครับเด้อพี่น้องเอ้ยมาบ่หลายเฮาลุยมื้อนี้
ไม่ได้บอกว่า
หิวแห้งใช่ปะ ใส่แบบย่างคาเตาไปเลยมื้อนี้แซ่บๆเลย หัวกับผักไปเลย
ว่าเลย เฮ้ยเฮ้ยฮะ เหลืองเลยเฮ้ย เหลือง ตอนใหญ่ๆเลย เกาหลีต้องกินตอนใหญ่เด้ ตอนน้อยเกาหลีเขาให้นะ
เฮ็ดหน่อยอะไร เฮ็ดต้นหน่อยแท้ไป เกาหลีเนาะ
ตอนใหญ่เลยเด้ เฮ้ยโอ้ผักเพิ่น
น้ำจิ้มหลายอย่างครับมื้อน้ำจิ้มมื้อนี้ ซีฟู้ดเนี่ยโอ้น้ำจิ้ม น้ำมะขามเนี่ยน้ำจิ้มโอ้หลายอย่างมา
จิ้มเจ้านี่พี่น้อง
ข้าวบวก
มาทานพี่น้อง หน้าหนาวต้องกินแบบนี้พี่น้องเอ้ย เนี่ยบ่ได้เลย
มันก็เข้าหน้าหนาวแน่นะครับเนาะต้องกินแนวร้อนๆจักหน่อย ยังอยู่ท้อง โห น้ำจิ้มไหม
ครับแบบพี่น้อง
สามชั้นเนี่ยลิ้นเนี่ย หูหมูเนี่ยพี่น้อง แซ่บๆนำกันเพิ่มเลย
พวกนี้มันต้องย่างเทื่อละน้อยพี่น้องเลย ถ้ามันเย็นหลาย เย็นแล้วกินบ่แซ่บพี่น้อง
ค่อยย่างไปกินไปเนาะครับเนาะ
ค่อย
โอ้ขาดอันหนึงเดียว ขาดใบบักงาเนาะ
นะ ขายใบงามน้องเอ้ย
บ่ได้ไปซื้อใบงามาเนาะเนาะ
เอาเนี่ย อย่างเวียดอย่างงานพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปใส่
ย่างเกาหลีมันต้องมีใบงาพร้อมครับกับหอม
เอ๊ะ เล่นกันเบาๆลูกสาว กับลูกชาย
ใส่กันอยู่นั่นนะหมากับแมว
หมากับแมว หมาไม่ยิง แมวผู้ชายใส่กันแล้ว
ทางไก่ทางไก่มาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยู่ไก่เฝ้ามาด่วนเลย กำลังย่างอยู่นี่
โอ้ อาหารไม่ออกเลย โอ้หูหมูสุดยอดเลย
ลูกโดดคักเนาะลูกโดดกันเลย ตอนใหญ่ๆอู้นี่สามสันพี่น้องเอ้ย ย่อยหยดๆไฟแบบนี้รถ
ครับ โอ้ยไปหมูเยอะเยอะ กรอบมันหมูกรอบวะ ยำแต่กรอบพับเนาะ
อืม
ฮ้อนน้องเอ้ย เหลืออร่ำ มาทานบ่
ทางเกาหลี หิมะตกเป็นบางพื้นที่เด้พี่น้อง พี่น้องทางเกาหลีเป็นไดเนาะพี่น้องทางเกาหลีหิมะตกไปเนาะทางพุ่น แต่ทางผมยังบ่ทันตกเด้อครับเด้อ ถ้าในตัวคอมเมนต์มา สู่เบิ่งเลยเด้อ คันเห็นหิมะอยู่ปีนี้
พี่น้องระบายเป็นไงเนาะ ใกล้มาสลายหรือเปล่า มาสลายมาหากันเด้อพี่น้องเด้อ เบาก็มาหาเบาก็เบาก็พากินที่เก่าละ เอาเบาก่อน
จดจัดฟันบึ้มบุเลย
กินอย่างเดียว วันหยุดบ่ได้หยุดพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้ แก่บังคับให้เฮ็ดโออีกโอ้ย งานหลายครับ ตอนนี้
งานหลายบ่มีฮอดเวลาสิหยุดบ่มีเวลาสิเฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย
ปวดหัว
ว่า
หลบมันก็เท่าแก่อยู่เรื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อยหลายหลบทับก็เท่าแก่อย่างเดียวเลย
มันเมื่อยเด้เนาะ
ได้เลย
แถมมีใบงาเด้อพี่น้องเด้อนี่ เนื้อย่างเกาหลี ต้องแบบนี้
ของคู่ก็ใบง่ายนะ ขาดไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ย เข้ากันดีคักอีดี
ครับ
มาเดี๋ยวดู เอาอ้วน ไปแย่งเขากินทำไมแล้วเอ้า เฮ้ยใครมาวะน่ะ
ไปแล้วเนาะ
ได้มาทำไม
สมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกันโดนหลายพี่น้องก็สิอาจสิเบียร์เนี่ยลงซุมื้อแท้เนาะอยู่เนาะกินบ่หิวเฮ็ดผู้อื่นหิวนำเพราะว่า น้ำลายไหลนำบ่าวกรว่าโอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็มาแซ่บๆนำกัน ได้ครับ ไปมื้อนี้บ่าวกรขอลานะครับเนาะ ตกซะเนาะ ตกซะเนาะบัดนี้เนาะ
ไป
ครับผม จังได๋ก็สวัสดีครับ
ครับ โอ้ย สู้กันได้